ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้านพ่อดาวนะคะพ่อดาวหรือพ่อใหญ่ดาวนี่นะคะ เอ่อได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นจะให้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วโค้งสุดท้าย แต่ว่าเพิ่นว่าเลขในคลิปนี้โค้งสุดท้ายนี่จะเป็นล่างอย่างเดียวนะคะ คลิปแรกที่เป็นเลข เอ่อเลขลับนะคะ ที่เพิ่นใส่อีโมงใส่อีโมงนะคะใส่อีโมงเว้าในคลิปนั้นเป็นเลขลับที่ว่ากับบ่แม่นลับ แบบวงในนะคะ เป็นลับหมายถึงว่าเพิ่นใส่อีโมงเพิ่นเฮ็ดตลกให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คลายเครียดซื่อๆนะคะ เป็นเลขความฝันของเพิ่นคลิปนั้นเป็น เป็นเลขบนอย่างเดียวนะคะเพิ่นเน้นบนอย่างเดียว แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นเลขล่างอย่างเดียวนะคะ เน้นล่างอย่างเดียวนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวใดเข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันเลยค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเลยเด้อค่ะเด้อไปฟังนำกันเลยค่ะ อ่าพ่อดาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือได้ยินว่าอั่นจะให้โค้งสุดท้ายล่างอย่างเดียว
ครับไอ้ล่างอย่างเดียว
ที่มาที่ไปเป็นยังไงเว้าให้ลูกให้หลานฟังนำเนี่ยค่ะมื้อนี้บ่ใส่อีโมงอีกตัวมื้อนี้
ว่าใช่ไหม
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวแก้ข่าวก่อนนะคะ มื้อนั้นน่ะพ่อดาวเพิ่นใส่อีโมงเพิ่นเว้าความหมายว่าเลขลับนะ หมายความว่าใส่อีโมงปิดหน้าปิดตาเป็นเลขลับความเป็นจริงเป็นเลขฝันเพิ่นเพิ่นเฮ็ดต้องงวดให้เอ่อคนที่บ่ถือเลขคลายเครียดซื่อๆนะคะ บางคนก็บอกว่าจักว่ารับหม่องใดเลขฝันดีๆนี่เองว่าซั่น ความหมายเพิ่นเป็นเลขฝันนั่นล่ะเพิ่นใส่อีโมงให้คลายเครียดซื่อๆบางคนบ่ถือเลขก็ อ่า ซีเรียสตรงนั้นนะคะเฮาก็ เพิ่นก็เฮ็ดให้ยิ้มแย้มแจ่มใสซื่อๆบ่มีหยังนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะมีโค้งสุดท้ายให้เป็นล่างอย่างเดียวนะคะที่มาที่ไปเป็นจังไดเว้าให้ลูกให้หลานฟังนำแหน่
โอ้เรื่องเลข เรื่องหวยนี่มันก็เป็นเลขของเทวดาเนาะ
ค่ะ
เป็นเงินเทวดา เพิ่นที่คล้ายๆว่าเพิ่นที่ แอบแฝงมาเข้าร่างเข้าความฝันเฮาประจำ
ค่ะ
ตามที่เคยฝันมาจั่งซี้มันก็เคยเข้ามาหลายงวดอยู่
จ้า
เออ จัง ฝันเห็นประยุทธ์จันทร์โอชาจั่งซี้ก็ คนบ้านบ้านบางเมี่ยงก็บ่เห็นไปต้อนรับลาวลาวมาจั่งซี้ก็มีแต่ เจ้าของกับลาวสองคนถามกัน ว่าสิไปไสนี่มาหาตะปิว่าซั่น ถามลาวมาหาตะปีนี่ บัดนี้ ได้นอนหูเมียขึ้นกับฝันหน่อยๆนี่ก็เลย ย้ายเลยว่า เคยคือฝันว่าจั่งซี้ฝันเห็นประยุทธ์บัดนี้ บ้านเลขที่ตะปิตัวใดว่าซั่น ก็เจ็ดศูนย์นั่นแหล้ว บัดอยู่นำกันสองคนคนบ้านบ้านโรงเมียงบ่มีคนมีคนสองคนอยู่กับเราก็เลยออกสองเจ็ดศูนย์
อืม
นี่มันความฝันมันสิเป็นจังซี่
อ่าพอดาวกำลังจะบอกว่าความฝันพอดาวน่ะ ส่วนมากขับไปบ้านหลังใด มันจะเป็นเลขมันบ่ค่ะ
เออเป็นเลข
กำลัง จะบอกตรงนี้แล้วงวดนี้โค้งสุดท้ายจะให้ล่างอย่างเดียวฝันเกี่ยวบ้านหลังใดค่ะ
เออ ฝันเกี่ยวบ้านหลัง บ้านเลขที่สองห้า
เอ่อบ้านเลขที่สองหาเป็นยังค่ะ
ฝันว่าไปยืนอาบน้ำอยู่หน้าบ้านเขา
อืม
ยืนอาบน้ำอยู่หน้าบ้านเขากับแม่ยิ่ง
จ้า
แม่ยิ่งผันแม่ยิ่งปลาเอิกเสียบ่นง
ค่ะ
เห็นตะนม
อืม
แล้วพี่น้องสิตีว่าจังไดสิตีคือกันบ่ตีเป็นเลขคือกันบ่ ผมสิตีสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้า
อืมตีเป็น
เป็นลางเด้อ
เป็นเลขล่างอย่างเดียวมันบ่ค่ะ
เป็นเลขลางอย่างเดียว
สองหาหนึ่งหาศูนย์หา
เออ ให้แท่งลางอย่างเดียวเลยแต่สิซื้อบนก็แล้วแต่
พอดาวบนไหล่าง
เพราะว่าอันนี้ฝันว่าไปยืนอยู่หน้าบ้าน อยู่ข้างล่างมันถือว่าเป็นลางที่ตอนนี้ในทำนองในความฝัน
อ๋ออยู่
นั่นเลย
อยู่ข้างล่างอยู่ใต้ถุนบ้านเพิ่น
บ่อยู่หน้าบ้านแล้วบ่ใต้ทุนบ้านอยู่หน้าบ้านเลย
อ๋ออยู่หน้าบ้าน
อยู่หน้าบ้านเลย
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ส่วนตัวพ่อดาวมันมีเลขอยู่ในนี่ เลขสองหา หนึ่งหาศูนย์หาพ่อดาวบอกว่าเป็นล่างอย่างเดียวนี่มากตัวใดหลายก็มู ถ้าจะเน้นให้
ครับ
เอฟ ซี ไหมคะ
ก็สิมี สองห้ากับศูนย์ห้าน่ะ
อืมสองหากับศูนย์หา
อ่า
ที่ว่าเห็นนมเข้าเจ้าน้ำนี่บ่ค่ะ
อ่าน้องเนาะ หนึ่งห้ากับศูนย์ห้า ให้ล่าง
ให้ล่างเลย
เป็นล่างมันเป็นเลขเทวดาพากันคิดเอา
แต่ว่าพอดาวฝันย่ำได้มันฝันบ้านเลขที่ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่
อ่า
มันจะออกตามบ้านเลขที่ ถ้าบ่บ่ได้เป็นตัวคือฝันเกี่ยวบ้านหลังใดมักจะออกกันบ่
ที่โค้งโค้งแรกว่างั้นก็ว่าให้ไปหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ด
ตาอันนั้นเป็นบนมันบ่ค่ะ
คาดว่าสิเป็นบน
แต่ว่าอันนี้มีแต่เลขสองตัวเลยคิดว่าน่าจะเป็นล่างมันบ่
เออเป็นล่างคาดว่าสิเป็นล่าง
อืม พอดาวได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไป
ยังว่าก็ฝัน ฝันว่า
มื้อนี้บ่เอาอีโมงมาใส่ตัวมื้อนี้ใส่แว่น
ว่าว่าใส่หมู
เป็นเฮ็ดค่ายเกียรติซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
งวด งวดมันออกหนึ่งศูนย์ห้าโอ้ยสี่ศูนย์ห้านั่น
จ้าสี่ศูนย์ห้า
กับฝันว่าหนูกัดมือเด้คันแม่นเว้าออกคลิป ทางนี่นี่มันหมู่ถือเลขนำเด้เพราะว่า
อืม
ฝันว่าหนูกัดมือ มันอยู่ใกล้ๆกันกับสี่แยก
จ้า
ถ้ากันสิไปเฮ็ดขั้วหนูกินอ้อมหนูกินมานี่ หนูตัวหนึ่งมันตายแล้วตัวหนึ่งบ่ทันได้ตายก็เลยไปจับมาว่าสิมาคั่วหนูมันเลยประกัดมือก็เลยตี สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งห้าตันดอกหัว
โอ้สี่หนึ่งห้า
หัวนั้นสี่หนึ่งห้ามันออกสี่ศูนย์ห้าเนาะถ้าหนูจำบ่ผิด
เออ เออ เออมันออกสี่ศูนย์ห้า ก็เลยก็เลยผิดแต้มเดียวซื้อสี่หนึ่งห้ามันออกสี่ศูนย์ห้า
อืม
มันเฮ็ดเฮ็ดว่าเฮ็ดกับเขาว่าสิอ้อมหนูกินด้วยใกล้กับสี่แยกบัดนี้มันก็เลย ตีเป็นสี่หนึ่งห้า
เรางวดนี่อัน ที่มาที่ไปเป็นจังไดคือได้ไปอาบน้ำอยู่บ้านเลขที่สองห้า
โอ้ยก็บ่ฮู้คือกันน่ะมันยังไปอาบน้ำอยู่หน้าบ้านเพิ่น
อืมอาบน้ำอยู่หน้าบ้านเพิ่นบ้านเลขที่สองห้า
อ่า อ่า อาบน้ำนี่หน้าบ้านเพิ่น
เอ่อ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งปานมบ่ใส่เสื้อเลยพญาดาวเรียกตีว่าศูนย์หามันบ่ค่ะ
เออ มาใส่เสื้อ อ่า
อันหนึ่งหานี่เป็นจังใดเอาแต้มหนึ่งตีจังได
มันมีหนึ่งหานี่มันก็ใกล้ๆกันกับสองกับศูนย์เห็นบ่
อืมอืมอืม
กับที่อยู่ในล่างๆในล่างๆในความฝันว่าคล้ายๆว่ามี มีเด็กน้อย หรือจังใดนี่ล่ะก็เลย
ค่ะ
ปนๆกันไปใกล้ๆกันทั้งสี่กันน่ารุ่นเนาะ
ก็เลยก็เลยหายใกล้ๆกัน
อ่า
คือเอาหาไว้ท้ายแมันบ่หนูเข้าใจถือบ่
เออ หาไปถ่ายเลย
เอาหาไว้ท้ายหลักสิบมีสองมีหนึ่งมีศูนย์
อ่า อ่า
คือจำเป็นต้องกลับบ่ค่ะหรือบ่ต้องกลับเลย
ก็แล้วแต่มันกันไว้ก็ได้ทุนละมีทุนหน่อยผู้มีทุนหน่อยกันไว้นะ
อืม
ถ้ามัน ออกตัวกลับก็ได้หรือว่า
แต่ว่าพอดาวเน้นล่างอย่างเดียวโค้งสุดท้ายก็เท่ากับว่า
เน้นล่างเพราะ
เอ่อคลิปนั่นเป็นบนคลิปนี้เป็นล่าง
อ่า
ให้ซ้ำนี่บ่มีอีกแล้วมันบ่บ่มีโค้งหยังอีกแล้ว
ว่า เงินเงินเงินฟันอีกก็บ่อยากบอกอีกหรอกเพราะว่าใกล้มือเลขออกแล้ว
อืมนะคะเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยฝันเพิ่นฝันหน่อยๆ
อ่า ฟันสองคืนสองเทียนี่แหละอะไรสิ บ่มือ
ค่ะคลิปแรกเป็นเป็นบนคลิปแรกพ่อดาวฝันเกี่ยวบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์หกนะคะ แล้วก็รถเพิ่นเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดเพิ่นก็เลยให้คลิปนั้นมีหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นว่าเป็นเลขล่างเป็นโค้งสุดท้ายเป็นเลขล่างเพิ่นก็ว่ามีสองหาหนึ่งหาศูนย์หานะคะ ฝันว่าไปอาบบ้านอาบน้ำอยู่หน้าบ้านบ้านเลขที่สองหาไปสองคนนะคะ เดี๋ยวผู้หญิงกับปลานมเพิ่นก็ตีศูนย์หาเพิ่นว่าถ้าลดลงมามันก็จะเป็นหนึ่งหานะคะ เลขเพิ่นถ้ามันบ่เข้ามันจะใกล้เคียงเพิ่นก็เลยลดลงให้เลยเป็นสองห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
เบิ่งกัน เบิ่งกันไปเรื่อยๆซะก่อนงวด เขางวดบ่คันมันสิมาออกหนึ่งสี่กับเก้าสี่น่ะ ถือยากไม่ได้ผู้ใดก็เลย
ว้าย
เพราะว่าท้ายมันเป็นเลขคือกัน
หนึ่งสี่เก้าสี่เลขเลขตัวเก้าผู้ใดสิซื้อเนาะ
บ่มันเป็นเลขหลักหลักหน่วยมันบนกับสี่ เอ้ยท้ายกับสี่ล่างท้ายกับสี่นี่มันถือยากอยู่คันออกกันลักษณะนั้น
อืม แต่ว่าก็เน้นหายศูนย์หากับสองหามันบ่
เออเน้นให้
หนูเน้นถือตัวอยู่แน่เนาะ
เออเน้นให้ศูนย์ห้าสองห้า
ตัวเน้นของเพิ่นก็มีหนึ่งหากับ ศูนย์หามีตัวนี้นะคะเลขพอดาวบ่หลายคู่นะคะ เพิ่นว่าบ่หายหลายหายหน่อยๆแล้วก็แยกบนแยกล่าง คลิปแรกคือที่ว่าเลขลับนั่นก็เป็นเลขบนนะคะคลิปนี้เป็นเลขล่างนะคะ นะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะก็บ่สามารถรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะให้เป็นแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับพิจารณานะคะเด้อถ้าชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบก็เบิ่งเป็นสถิติแล้วก็มาลุ้นนำกันนะคะวันวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกห้าเนี่ยนะ ว่าเลขพ่อดาวจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะเท่ากับไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันลืมนะคะ นะคะนนทิยาก็ขอบคุณพ่อดาวหลายๆนะคะเด้อที่ให้แนวทางนะคะก็ขอให้ พ่อดาวสุขภาพแข็งแรงให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีคั่ะ
ครับคร บ